สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นศรีสะเกษทั้งในเขตอำเภอเมืองศรีสะเกษและกันทรลักษ์และคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทางช่อง สี่สิบห้า ซี แซด News ภาคอีสาน เอช ดี จานดาวเทียม ไอ พี เอ็ม หรือจานสีส้มข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้พบกับดิฉัน Lakkhana Kongkaew ค่ะด้านตำรวจภูธรภาคสามค่ะโชว์ผลงานการปราบปรามยาเสพติดของตำรวจศรีสะเกษรวบผู้ต้องหา สิบหก คนยาบ้าเกือบ สี่แสน เม็ดค่ะ ผู้สื่อข่าวรายงานค่ะว่าเมื่อเวลา สิบห้านาฬิกาของวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดศรีสะเกษพลตำรวจโทภานุรัตน์หลักบุญผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสามพร้อมด้วยพลตำรวจตรีคีรีศักดิ์ตันตินวชัยรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสามนายวัฒนาพุทธิชาติผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษนายสำรวยเกตกุลรองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษพลตำรวจตรีสันติเหล่าประทายผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดศรีสะเกษพันตำรวจเอกสุภชัยสกรินพานิจกุลรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดศรีสะเกษนายปรีชาส่งเสริมหัวหน้าผู้ประสานงานศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดศรีสะเกษพันตรีสันติวัฒนทองกูลนายทหารฝ่ายการข่าวหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ ยี่สิบสาม พร้อมชุดสุนัขดมกลิ่นของทหารพรานผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัดศรีสะเกษและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องร่วมกันแถลงข่าวการจับกุมผู้ต้องหาคดียาเสพติดจับกุมผู้ต้องหาได้ สิบหก คนของกลางยาบ้า สามแสนแปดหมื่นแปดพันห้าร้อย เม็ดยาไอซ์จำนวนหนึ่งสืบเนื่องจากระหว่างวันที่ สิบห้าถึงสิบแปด กรกฎาคม ตำรวจชุดสืบสวนกองกำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดศรีสะเกษชุดสืบสวนสถานีตำรวจภูธรกันทรลักษ์ชุดสืบสวนสถานีตำรวจภูธรบึงมะลูเจ้าหน้าที่เรือนจำจังหวัดศรีสะเกษฝ่ายปกครองอำเภอกันทรลักษ์เจ้าหน้าที่หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ ยี่สิบสาม ภายใต้แผนยุทธการพิฆาตทรชนคนค้ายาอีสานใต้และแผนยุทธการ สองสามแปด พิทักษ์นครลำดวนตรวจยึดทรัพย์สินตามพรบมาตรการเป็นรถยนต์สองคันจักรยานยนต์ห้าคันและสร้อยคอทองคำรวมมูลค่ากว่าหนึ่งล้านบาทพลตำรวจโทภานุรัตน์หลักบุญผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสามกล่าวค่ะว่าการที่เจ้าหน้าที่ตำรวจจับกุมผู้ต้องหาค้ายาเสพติดรายสำคัญได้ในครั้งนี้ก็เนื่องมาจากการแจ้งเบาะแสของพี่น้องประชาชนประชาชนช่วยเป็นหูเป็นตาให้เจ้าหน้าที่สามารถรู้ความเคลื่อนไหวของกลุ่มขบวนการค้ายาเสพติดจนกระทั่งติดตามจับกุมได้ตำรวจภูธรภาคสามจึงขอความร่วมมือมายังพี่น้องประชาชนให้ความร่วมมือแจ้งเบาะแสข้อมูลผู้เกี่ยวข้องกับยาเสพติดทั้งผู้เสพผู้ค้าโดยแจ้งข้อมูลผ่านสายด่วนยาเสพติด หนึ่งห้าเก้าเก้า สายด่วน หนึ่งเก้าหนึ่ง แอปพลิเคชัน ไลน์ Police I Love You และเบอร์สายด่วน หนึ่งส สามแปดหก สำนักงานปปสกระทรวงยุติธรรม ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดศรีสะเกษสายด่วน หนึ่งห้าหกเจ็ด ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทางนี้เพื่อเป็นข้อมูลในการดำเนินการปราบปรามจับกุมทำลายเครือข่ายผู้กระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติด เพื่อลดปัญหายาเสพติด ให้สังคมมีความปลอดภัยจากปัญหายาเสพติด และปัญหาอาชญากรรมที่เกี่ยวเนื่องกับยาเสพติดต่อไป นอกจากนั้นค่ะเจ้าหน้าที่ชุดเดียวกันยังได้จับกุมนายสมชายเวิร์นชัย อายุ สี่สิบแปด ปี อยู่บ้านเลขที่ หนึ่งศูนย์หกสี่ หมู่ สอง ตำบลลุมพุก อำเภอคำเขื่อนแก้ว จังหวัดยโสธร พร้อมของกลางบุหรี่ต่างประเทศ สามร้อยห่อ โดยจับกุมได้ที่ถนนโชคชัยเดชอุดม ช่วงบ้านโนนจิก ตำบลกระแซง อำเภอกระทะลัก ตรวจยึดรถยนต์ที่ใช้ในการกระทำความผิดหนึ่งคัน นำตัวผู้ต้องหาทั้งหมดพร้อมของกลาง ส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ